ครับ โอเคเนาะ ครบยังครบแล้วนะ อ่าโอเค อะเกษตรมีไหม อ่าไล่ไป364เกษตร 214 635 785อะเกษตรใส่ไป ปลา 364 214 635อะปลา 785 อะ มหาอุด216อะ มหาอุดอะอุด 53478นิด21653นิด 478 มหาจาก27 143 568ไม่มี ราชาโชค531 ราชาโชค หก หกราชาโชค 4287ไม่มี อ่าองค์เกณฑ์องค์เกณฑ์ อ่า อะไรครับอัมพุใช่ไหม มีไหมครับอัมพุผลจุงแจ้งสี่สถานหนึ่งสองสามสี่ อ่า พุธศุกร์พุธ ได้องค์เกณฑ์ พุธศุกร์ชีววาน สองสร้อย อ่า ตกลงมีองค์เกณฑ์ อ่า พิทุวากมีไหม อ่า ลวิภุมมะทั้งโสลาปัญจะหนึ่งสองสามสี่ห้าปัญจกับลัคนาไม่มีรวิภุมมะอภุมมะมี พินทุบาท ภุมมะทั้งโสราปัญจลัคนาพุทธเก้า จันทร์กับชีวาเป็นแปดอะไม่มีอีกกรหนึ่ง เสาเพ่งเล็งรักแล้วสุราภูมิเมธอัสดาว่าไว้ จันทร์เป็น11แท้กาลาหูอะไม่มีเนาะก็จะมี อังคาร เป็นพินทุบาท แล้วเป็นนิดด้วย นะครับ ฉะนั้น ตัวนี้เห็นเลยครับ อังคารมาจากภพอะไรครับกระดุมพระกับอะไรครับ สุภะ เห็นไหม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค บุญภาพ นะครับของเจ้าชะตา จิตใจวาสนาเป็นไงครับ ลัคนาสถิตราศีมีน นะครับหน้าสาวรูป ปลาราศี ธาตุน้ำ นะครับ พุธเป็นตนุเศษ นะครับ แล้วก็ เป็น เกษตรด้วย ในองค์เกณฑ์ด้วย เป็นคนมีวาสนาดีไหมครับ ดี ดีในเรื่องของดาวพุธ นะครับ แสดงว่าเป็นคนมีความคิดสติปัญญาเป็น คนชอบศึกษาหาความรู้ ถ้างี้เราก็มองได้เลยคาดการณ์ได้เลยเขาจะต้องมีความรู้ ไม่ใช่น้อย นะครับเป็นคนเรียนเก่งสมองดี นะมีวาสนา ชัดเจนอย่างนี้เป็นต้น โอเคไหม คุณอะไรไม่ทราบเจ้าของดวงอยู่ในห้องเรียนไหมครับ อยู่ไม่เอ่ย ชื่ออะไรไม่รู้ นะครับ โอเคไหม การเงิน การเงินดาวอังคารใช่ไหม จังหวะหนึ่งนะครับ ไปแล้วปุตตะ นะครับ เป็นนิจเป็นพินทุบาทด้วย จังหวะสองไปเป็นสัจจะ เป็นอุด อย่างนี้จะทายยังไงดีครับจะทายยังไงดี ตามทักษะเป็นอะไรครับเป็นมูละ เอ๊ะเราพูดถึงการเงินใช่ไหมดาวอังคารใช่ไหม เป็นอะไรครับ เป็นอุตสาหะใช่ไหม ลองว่าดูเลยครับ การเงินเป็นไงครับ
หายากแต่ทางบ้านสนับสนุนครับผมหรือเพื่อนสนับสนุนแต่ก็หายากอยู่
อันนี้ปุตตะนะ ใช่ไหมครับ
อ๋อที่อาจารย์บอกเป็นพินทุบาทนะครับ
ปุตตะ เป็นนิจพินทุบาทการเงินใช่ไหม จังหวะที่หนึ่งไปปุตตะ แล้วก็เป็นนิจและพินทุบาทด้วย จังหวะหนึ่งทายว่าอะไรครับ การเงินวิ่งไปปุตตะ การเงินเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับอะไรครับ
จ่ายกับลูก กับลูกกับบริวาร
การเงิน
ถูกต้อง เราก็ต้องทายจริงไม่จริงไม่ทราบแหละ นะครับ โอเคการเงินเนี่ยจะต้อง เสียหายไปกับเรื่อง บุตรบริวาร ลูกน้องคนที่ต่ำกว่าคนใช้ก็ได้ นะครับ การเงิน เอาไปเสี่ยงโชคก็ได้เห็นไหม งั้นถ้าเอาไปเสี่ยงโชคจะดีไม่ดีล่ะ ถ้าไปเสี่ยงโชคมันก็จะเกิด จุดเสียหายใช่ไหม เพราะว่า มันเป็นนิจกับพิษวาท เป็นพิษบาทกับเจ้าชะตาการเงิน นะครับ จะทำให้เกิดความเสียหายกับเจ้าชะตาใช่ไหมอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ย เรื่องพวกนี้นะ คุณใช้เงินไปกับเรื่องบุตรบริวารลูกน้อง อะไรต่างๆนานาหรือเปล่าหรือเสี่ยงโชคอะไรหรือเปล่า ต้องชวนเขาคุยเราจะได้รู้ นะครับ ถ้าว่าใช่เราก็ต้องบอกว่าต้องระมัดระวัง ได้ตำแหน่งไม่ดี นะครับ โอเค นะครับแต่ยังไง <coughs> แต่ได้ดาวศุกร์เนี่ยมาเกื้อกูล นะครับดาวศุกร์ก็มาจากอะไรครับ สัจจะใช่ไหม แล้วก็มรณะใช่ไหม อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยอาจจะต้อง <coughs> เสียหายไปกับเรื่องอย่างที่ว่านะเรื่องเกี่ยวกับ อาจจะเรื่องเสี่ยงโชคก็ได้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะได้มาอย่าง ที่ตัวเองไม่ทันคาดคิดก็ได้ได้มาอย่างง่ายๆก็เป็นได้อีก ใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็ยังได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคแปลว่าดี นะครับ ซึ่งทาง ทักษะก็ว่าเป็นเดช นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ในการเงินที่ว่าเนี่ยนะครับมันก็มาจากเรื่องมรณะด้วย <coughs> นะครับ เป็นเรื่องที่ ไปแก้ไขหรือว่าทำเรื่องของเสียเป็นของดี นะครับแล้วก็ จะมีโชคนะครับไปสนับสนุนให้การเงินเจ้าชะตาเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยอยู่ได้ นะครับ <coughs> ดังนั้นเนี่ย แล้ว สัจจะเอปุตตะที่ว่าเนี่ยนะครับจังหวะเนี่ย ไปเป็นมหาอุดด้วย นะครับแปลว่ามาก นะแปลว่าเยอะ ไม่ใช่น้อย อย่างเงี้ยนะครับ แปลว่าการเงินไปใช้กับเรื่องที่ว่าเนี่ยก็ไม่ใช่น้อย ถึงการเงินจะได้มา มากก็มีเรื่องจ่ายมาก <coughs> เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ ก็เอาตำแหน่งเรื่องนี้เอามาใช้ ออกคำพยากรณ์ แนวโน้มน้ำหนักต่างๆนานาทิศทาง นะครับ พระราชาโชคมหาจักร ก็โอกาสสำเร็จมันมีสูง นะ มหาอุดแปลว่ามากได้ แปลว่าสูงส่งแปลว่ามาก นะครับ ราชาโชคแปลว่าสำเร็จ มหาจักรพยายาม นะจนเกิดความสำเร็จ เกษตรมั่นคงถาวรปึกแผ่น อย่างนี้เป็นต้นก็เอามาผสมในการออกคำพยากรณ์นะครับรวมถึงทักษะ ด้วยเช่นกัน นะครับ ทักษะเป็นอะไรก็เอาความหมายทักษะมาผนวกต่อท้ายอย่างที่ว่าเข้าไปด้วย นะครับ ก็ต้องฝึกเอามาผสมแล้วออกคำพยากรณ์ให้มันไปกันได้ นะครับ ถูกผิดไม่รู้แหละก็ต้องพยากรณ์ทิศทางแบบนี้ นะครับ นักเรียนในห้อง20คน ก็อาจจะมีความเห็นแตกต่างกันไปบ้างแต่อาจจะอยู่ในบริบทเดียวกัน นะแต่ว่าออกความหมายแตกต่างกันไปบ้างอย่างนี้ไง นะครับ ไม่มีทางที่เหมือนกันเป๊ะ ถูกไหมครับ มันอยู่ที่มุมมองอยู่ในศิลปะที่เราจะมอง จะออกคำพยากรณ์จะแต่งประโยค โอเค <coughs> การงาน เป็นไงการงาน จับอดเจริญการงานมาดาวพฤหัส เป็นปลานะครับอยู่ในเรือนของมันทุ จังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สอง อยู่พันธุเหมือนเดิม เป็นเกษตร เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ย การงานเนี่ยนะมีดาวเสาร์ ที่มาจากภพลาภะและมฤตยูที่เข้ามาแทรกมาเบียดเบียน มาทำลาย นะครับ ฉะนั้นเนี่ย <coughs> การงานเนี่ยนะครับจะต้องมีการพลิกแพลงนะครับ มีการจะต้องแก้ไข นะครับมีการที่ต้องใช้ในเชิง วิทยาศาสตร์ นะ ในเชิงไสยศาสตร์ในบางอย่าง นะในเชิงลึกลับ ก็ได้ นะครับ เข้าไปเกี่ยวข้อง นะครับ พอประมาณ นะครับประ นะครับ ซึ่งอาจจะทำร่วมกับในเครือญาติ นะครับ หรือว่า ทำอยู่ใน สถานที่ ที่มั่นคง ที่มั่นคงคือสถานที่ที่ ไม่ต้องเดินทาง อาจจะเป็นที่บ้านตัวเองก็เป็นได้ อย่างเงี้ยนะครับ คือเราไม่รู้อาชีพเขาหรอก นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเอาเจ้าเรือนภพกรรมะไปทายจังหวะหนึ่งจังหวะสองนะครับเอาตำแหน่งต่างๆแล้วก็ที่พบ การงานเนี่ยนะครับมีดาวอะไรเข้ามาลอยอยู่ดาวนั้นมาจากภพอะไร ก็เอาเชื้อของเรื่องภพนั้นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ แล้วก็ว่าไปอย่างเงี้ย ผสมผสานออกคำพยากรณ์ไป นะครับ นะเสาเป็นกาลีก็ออกมาผสมผสานใช่ไหม <coughs> ก็แปลว่า เสียหาย เข้ามาร่วมอยู่ด้วยนะครับ แก้ไขข้อบกพร่องได้ไหม การงานเขาเนี่ยนะครับ <coughs> โดยใช้ความคิดสติปัญญา ให้เกิดผลสำเร็จ อันนี้เขาเพศหญิงกันนะ ก็ไม่รู้ว่าทำประกอบอาชีพอะไร ก็ต้องว่าอย่างเงี้ยกิจกรรมที่เขาทำ แต่นี่ถ้าถามว่าทำกิจกรรมหรือทำงานเกี่ยวข้องอะไรดีจำได้ไหมครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วบอกไว้ จับเอาดาวเจ้าจับเอาดาวลอยในเนี่ยที่เห็นว่าได้ตำแหน่งที่ดี ลองดูเลยครับ <coughs> อาทิตย์ ดีไหม เป็นราชาโชค อย่างเงี้ยพุธเป็นเกษตร ถ้าเกิดดาวได้ตำแหน่งดีๆหลายดวง ศุกร์เป็นราชาโชค ก็แปลว่าเลือกอาชีพได้หลากหลาย นะครับ ก็แปลว่าคนเนี่ย มีความคิดที่จะพลิกแพลงสถานการณ์หรือแก้ไขปัญหาหรือทำงานอะไรก็ ประสบความสำเร็จได้ ดูสิครับ
การเงินฟื้นไหมครับอาจารย์เพราะว่าเป็นคู่มิตรกับดาวศุกร์ดาวศุกร์ได้ราชาโชคฟื้นไหมครับ
ก็ช่วยได้ ก็ช่วยถือว่าเป็นคู่มิตรใช่ไหม ก็แปลว่าการติดต่อสื่อสารพรรคพวกเพื่อนฝูง นะ <coughs> ก็มาสนับสนุน นะครับ มาพยุงมาช่วยเหลือให้การเงินเนี่ย ดีขึ้น นะครับหรือว่าไอ้เรื่องการเดินทางไกลการติดต่อกับคนต่างชาติต่างๆนานาเนี่ยมันจะช่วยเหลือให้การเงินเขาเนี่ย ดีขึ้นมาได้
อ๋อครับแต่ไม่ได้ลบพินทุบาทกับมิตรไปใช่ไหมครับของดาวอังคารครับ
ก็เนี่ยแล้วเราก็แปลให้มันออกแปลมันได้
เพียงแต่ว่า อ๋อ
มันแปลว่าเสียหายแต่ว่าคู่มิตรมาช่วยไงคู่มิตรเป็นราชาโชคมาช่วยเอาไว้ <laughs> เจ้าของดวงไม่ได้อยู่ในห้องเนาะ อ่ะ โอเคเนาะก็จะสรุปประมาณนี้ละกันนะครับนี่เป็นวิธีการอ่านดวง ดวงกำเนิด นะครับที่เป็นมาตรฐาน นะครับที่โหรส่วนใหญ่ก็จะอ่านอย่างนี้แหละ นะครับจะทายเรื่องอะไรจับดาวเจ้าเรือนนั้น เอามาพยากรณ์จังหวะหนึ่งจังหวะสองแล้วก็ดูตำแหน่งต่างๆรวมถึงทักษะด้วย นะครับแล้วก็ออกพยากรณ์ นะครับ
ขออีกคำถามครับอาจารย์ห้าถึงจะเป็นปะแต่ก็ฟื้นใช่ไหมครับเพราะดาวอาทิตย์เป็นคู่มิตรได้ราชาโชค
ได้ได้ครับได้
อ๋อครับ
นะครับ มีดาวอะไรมาช่วยก็ถือว่าได้ นะครับถ้าเป็นคู่ศัตรูมา ไม่ดี <laughs> ถ้าเป็น